ห้วงน้ำขนาดใหญ่ที่มีแผ่นดินล้อมรอบ จะมีทางน้ำไหลออกหรือไม่ก็ได้ มีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็ม เรียกว่าทะเลสาบ นครมรกต นครแห่งสายฝน นครแห่งเรือ คือสมญาของเมืองนี้ สวัสดีค่ะ ซีแอตเทิล มหานครเมืองท่าบนชายฝั่งตะวันตกของอเมริกา มีภูมิทัศน์สวยงามมากมาย ที่เป็นเอกลักษณ์และเสน่ห์สำหรับผู้มาเยือน และที่นี่ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งของเมืองที่พลาดไม่ได้ ต้องมาชม ยู วิลเลจ และทะเลสาบวอชิงตัน มีความสวยงาม น่าดึงดูดใจขนาดไหน สำคัญอย่างไร มาดูมาชมกันนะคะ ที่ตรงนี้เป็นศูนย์การค้าในซีแอตเทิลที่เรียกชื่อกันว่า University Village หรือเรียกสั้นๆว่า U Village ค่ะ เป็นห้างสรรพสินค้าทางตะวันออกเฉียงเหนือของเมืองซีแอตเทิล ตั้งอยู่ที่มุมทางใต้ของย่านราเวนนา ทางตอนเหนือของย่านดาวทาวน์ค่ะเพื่อนๆ เป็นศูนย์กลางการค้ากลางแจ้งที่มีร้านอาหาร ร้านบูติกในท้องถิ่น และร้านค้าปลีกระดับประเทศ และเป็นจุดหมายปลายทางการค้าปลีกยอดนิยมในภูมิภาค สำหรับของตกแต่งบ้าน แฟชั่นยอดนิยม สินค้า ของขวัญ และร้านอาหารค่ะ ปัจจุบันเจ้าของเป็นสจวตสโลน มหาเศรษฐีพันล้านของอเมริกาค่ะเพื่อนๆ มีร้านอาหารมากมายที่คึกคัก ซึ่งให้บริการอาหาร รสชาตินานาชาติ วัตถุดิบตามฤดูกาล เมนูที่หมุนเวียน และค็อกเทลพักสักครู่ หรือหาอะไรกินระหว่างทางก็ได้ จะเห็นอาคารขายสินค้าของ Apple ไม่ว่าจะเป็นนาฬิกาหรือโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ แต่ละรุ่นที่นำรุ่นและทันสมัยวางจำหน่ายแสดงให้ลูกค้าได้ชมที่นี่ด้วย เขาจัดภูมิทัศน์โดยรอบได้สวยงามมากค่ะ สปริงที่นี่ใบไม้ผลิ ต้นไม้ประดับออกดอกสวยงาม แต่ละร้านจะมีร่มสีเหลืองคันใหญ่ไว้บริการลูกค้าให้ยืม และส่งคืนที่หน้าร้านอื่น โดยไม่ต้องกลับมาส่งเอง สะดวกดีค่ะ เยื้องไปอีกหน่อยมีร้านอาหารเอเชียชื่อดัง มีลูกค้าเต็มเลย จะเห็นเขาทำแป้ง นวดแป้งทอดสำหรับทำขนมเองเลยค่ะเพื่อนๆ สดๆใหม่ๆ ลูกค้ามาใช้บริการแน่นขนาดทุกวัน อาหารอร่อยด้วย ออกจากย่านยูวิลเลจไปหน่อยก็จะผ่านมหาวิทยาลัยวอชิงตัน แต่ไม่ได้เข้าชมค่ะ รู้แต่ว่าที่นี่มีนักเรียนต่างชาติจากทั่วโลกมาเรียนที่นี่กันมาก เนื่องจากเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของรัฐ จะเห็นได้ว่าพื้นที่ของเมืองสูงๆต่ำๆไปตามเนินเขาขึ้นลงค่ะเพื่อนๆ อากาศดีด้วย แต่ฟ้ามืดไปหน่อย เพราะฝนตกทุกวัน ไม่เช้าก็เย็นค่ะ อาณาเขตกว้างไกลเบื้องหน้าเป็นส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะในย่านแซนด์พอยต์ค่ะเพื่อนๆ ที่เป็นสวนสาธารณะใหญ่เป็นอันดับ2ของเมืองซีแอตเทิล ตั้งอยู่ในบริเวณที่ตั้งของฐานทัพเรือพิวเจตซาวด์ในอดีต บนคาบสมุทรแซนด์พอยต์ ซึ่งมีอ่าวพอนแทกและโวนที่ยื่นออกไปในทะเลสาบ ทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีแอตเทิลเรียกว่า Lake Washington บริเวณนี้เขาเรียกว่า Warren G Magnuson Park เป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เขตประวัติศาสตร์ของสวนสาธารณะ มีโครงสร้างอิฐและโลหะมากกว่า 20 แห่ง ในฐานะสนามบินของกองทัพเรือ เขาสร้างขึ้นครั้งแรกในปี ค.ศ. 1900 ค่ะ ในปี 1922 กองทัพเรือสหรัฐหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 มีการเคลื่อนไหวเพื่อสร้างฐานทัพอากาศนาวิกโยธิน ต่อมามีกรรมสิทธิ์ในที่ดินและรู้จักกันในชื่อสถานีทหารอากาศแซนด์พอยต์ ในปี 1970 ก็ได้ปิดตัวลง เปลี่ยนเป็นกิจกรรมสนับสนุนกองทัพเรือซีแอตเทิล และต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสวนสาธารณะแมกนูสัน มีพื้นที่ปิกนิก ชายหาดว่ายน้ำ เรือใบสาธารณะ เส้นทางเดินและปั่นจักรยาน นอกจากนี้ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกและคุณลักษณะต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสนามกีฬา สวนชุมชน เส้นทางเดิน ท่าจอดเรือ ศูนย์ชุมชน และชายหาดสำหรับว่ายน้ำ จะมีเส้นทางเดินยาวกว่า 4 ไมล์ เลียบไปตามชายฝั่งทะเลสาบค่ะเพื่อนๆ ผ่านทุ่งหญ้า ต้นไม้ผลัดใบและต้นไม้เขียวชอุ่มตลอดปี มีศิลปะสาธารณะที่น่าดึงดูดใจด้วย อยู่ตามริมทะเลสาบให้เห็น ตรงที่เป็นดูเหมือนแผ่นปูนสีดำนี่คือ The Fin Art ค่ะเพื่อนๆ ทำจากครีบดำน้ำของเรือดำน้ำในอดีตของกองทัพเรือ มีการจารึกชื่อวันเวลาไว้เป็นอนุสรณ์ รวบรวมเป็นชิ้นส่วนต่างๆของอดีตทางการทหารของเมือง และอนาคตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สวยแปลกตาและห้ามบุกรุก หรือทำลายด้วย Lake Washington เป็นทะเลสาบน้ำจืดค่ะเพื่อนๆ มีขนาดใหญ่ที่สุดในคิงเคาน์ตี้ ใหญ่เป็นอันดับ2ในรัฐวอชิงตัน รองจากทะเลสาบเชแลนด์ ชนพื้นเมืองชาวดูวามิดและชนพื้นเมืองอื่นๆ ที่อาศัยอยู่ริมทะเลสาบนี้ รู้จักทะเลสาบมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว แต่ก่อนเรียกว่าทะเลสาบเจนีวาบ้าง ทะเลสาบดูวามิชบ้าง ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นทะเลสาบวอชิงตัน ตามชื่อประธานาธิบดีจอร์จวอชิงตันที่เคยมีบ้านอยู่ที่นี่ เป็นทะเลสาบมีแอ่งที่เกิดจากกระบวนการของธารน้ำแข็งที่เกี่ยวข้องกับพิวเจ็ตของแผ่นน้ำแข็งในช่วงยุคธารน้ำแข็งที่เกิดจากการกัดเซาะหินและตะกอนโดยธารน้ำแข็งเอง ปัจจุบันทะเลสาบนี้ก็เชื่อมต่อโดยตรงกับทะเลพิวเจ็ตซาวด์โดยมีการสร้างคลองเรือ Lake Washington ในปี 1916 สำหรับการสัญจรทางเรือ มีเมืองเล็กๆอยู่ติดกับทะเลสาบหลายเมืองค่ะ Lake Washingtan เป็นทะเลสาบที่เหมาะสำหรับการล่องเรือและตกปลา เขาเปิดให้มีการตกปลาตลอดปี มีปลาหลายสายพันธุ์ด้วย มีท่าเทียบเรือตกปลาหลายแห่งกระจัดกระจายอยู่รอบๆทะเลสาบ แต่เขาก็มีคำแนะนำห้ามรับประทานปลาหลายชนิดเหมือนกัน เนื่องจากมีสารปนเปื้อนของปรอท ตั้งแต่ปี 1972 เป็นต้นมา ในวันที่ 12 มิถุนายนของทุกปี ที่นี่เขามีการนับปลาแซลมอนด้วย ขณะที่ปลาผ่านทั้งประตูน้ำและผ่านทางเดินปลาของบัลลาร์ดล็อก นอกจากทะเลสาบวอชิงตันจะมีความสวยงามเหมาะสำหรับการมาพักผ่อน หรือว่ายน้ำถ้าอากาศอบอุ่น พร้อมด้วยมีที่จอดรถฟรีแล้ว ยังได้ชมทัศนียภาพที่สวยงาม ชายหาดที่สะอาด เป็นระเบียบ วิ่งหรือเดินออกกำลังกายเลาะเลียบชายฝั่งได้อย่างสบายๆด้วย ซีแอตเทิลเป็นเมืองน่าอยู่ น่ามาใช้ชีวิตสัมผัสธรรมชาติมากค่ะเพื่อนๆ นี่คือสาระที่เคทีนำมาฝากเพื่อนในคลิปนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ